วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว HR-V นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้สีขาวครับ เข้ามาใหม่เลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยยังไม่ปรับสภาพเลยนะครับ คันนี้นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะได้คันนี้ไปใช้งานกันเลยสำหรับท่านใดนะ ที่ชอบไปเป็นแบบหมู่คณะนะครับ เป็นแบบครอบครัวนะครับ ขับทางไกลก็ดีนะครับ ช่วงล่างเนี่ยขับนิ่มๆเลยแน่นๆเลย ฟังก์ชันด้านในนะครับ จัดมาครบๆเยอะๆกันเลยทีเดียวนะ แค่เพียงผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะดูคลิปต่อให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถมือสองนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สีขาวคันนี้ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ยังไม่ปรับสภาพเลยนะครับ แค่ล้างมาเท่านั้นเองนะครับ สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ เพิ่งปี สิบเก้า นะครับ ไมล์เนี่ยใช้งานน้อยมากๆเลยแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ คุ้มๆเลยนะ คันนี้เสนอขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ราคาผ่อนเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หมื่นแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะ ประมาณนี้นะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ คันนี้ซื้อสดได้ครับ เล่มเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ สามารถจัดโอนได้เลยนะครับ เล่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สามารถ ซื้อสดเนี่ยสามารถโอนได้ทันทีนะครับ คันนี้นะครับไม่มีประวัติ ชนมาไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะครับ รถจากเพชรยนต์คัดเกรด A มาทุกคันนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ตัวท็อปนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส คันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหน้าเขาเนี่ยตกแต่งมาด้วยทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ สีดำสลับกับสีขาวแบบนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ตกแต่งมาด้วยโครเมียมลากยาวมาจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ นะ ไฟหน้านะครับมาเป็นไฟ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งโคมไฟสวยๆเลย ไม่มีลอกไม่มีแตกลายงาใดๆนะครับ นะแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ลากยาวมาแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สึกทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะครับ โคมไฟตรงนี้นะครับ ตกแต่งมาด้วยสีดำแบบนี้เลยนะ piano black แบบนี้นะครับ นะคันนี้ตกแต่งมาสวยจริงๆนะครับ รุ่นท็อปรุ่น อาร์ เอส คันนี้นะฮะ ด้านหน้าครับเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วตรงสเกิร์ตด้านหน้าตกแต่งเป็นสีดำสลับขาวแบบนี้นะครับ ป้ายทะเบียนมาเป็น สามขสสามเจ็ดสี่สอง นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ตัวล้อนะครับล้อได้มาเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานปัดเงา two-tone แบบนี้นะครับดิสเบรกมีมาให้เรียบร้อยระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก บี เอ นะครับ ขึ้นทางลาดชันนะครับ การเลื่อนต่างๆ มีมาให้ครบถ้วนนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับ ตกแต่งมาด้วยสีดำแบบนี้นะครับ นะ เป็นรุ่นตัวท็อป นะครับ นี่ ตัว รอยต่อรถนะครับ แนบชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับ ภายในซุ้มล้อนะครับ เป็นโช้คเดิมโรงงานมาแบบนี้มี mark เดิมๆมาให้แบบนี้เลยนะฮะ ภายในสะอาดนะครับนี่ ดูแลดีมากๆเลยนะครับ รถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์นะครับ เข้า เช็คทุกระยะเลยนะครับ ทุกหมื่นโลเลยนะครับ นะตรวจสอบได้นะครับคันนี้นะครับ สภาพดีจริงๆนะครับนี่ เห็นไหมฮะ รอ คิว ซี นะครับรอปรับสภาพหลังชงนะครับคันนี้เนี่ยยังไม่ปรับสภาพมาเลยนะครับ คันนี้นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยรอบคันนะครับ กระจก นี่ครับกระจกเดิมแท้ Honda นะครับนี่มองชัดๆเลยนะฮะ นี่ฮะกระจกเดิมแท้ Honda นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะครับตัวตรงกระจกนะครับมีติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะติดมาให้แล้วนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับเป็นแบบพับเก็บแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ สีดำนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยนะครับนี่มี lane watch มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นะมี lane watch มาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็กระจกข้างมา มีไฟเลี้ยวในตัวตรงนี้นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ ตัวเหลี่ยมสารด้านข้างนะครับ คมสวยงามๆนะครับ ตัวผิวพรรณเขาเนี่ยไม่มีรอยถลอกใดๆเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะ นะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะนะครับอันนี้เอาไปล้างแล้วก็ปรับสภาพนิดหน่อยนะครับ ใช้งานได้เลยพร้อมขายเลยนะครับคันนี้นะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ มาเดี๋ยวผมให้มาดูตัวโครงสร้างนะครับ อ่าตรงที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้มาเป็นระบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดปิดล็อกประตูเนี่ย อ่าโดยอ่า อัตโนมัติเลยนะ นี่ครับ กระจกแท้เดิม Honda ทุกบานนะครับแบบนี้ นะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะครับนี่โอ้โหภายในหรูหราสุดๆเลยนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับสีดำมาแบบนี้เลยตกแต่งมีไฟตกแต่งมาให้มาให้ด้านล่างด้วยนะครับตัวท็อปนะตัว อาร์ เอส เดี๋ยวผมมาพูดอีกทีนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างนะครับนี่ โครงสร้างใหม่ๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแถข้างมาแน่นอนนะครับ ให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับซื้อรถมือสองนะครับ สำคัญที่สุดคือโครงสร้างนะครับ นะ โครงสร้างได้ราคาได้เนี่ยก็ ไปต่อกันได้อีกนะครับ โครงสร้างได้นะครับราคาได้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจับจองกันเป็นเจ้าของนะครับ นี่ฮะ สปอร์ตเมดาร์กนะครับอยู่คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ น็อตนะครับน็อตเสาบีนี่สีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีพ่นสีทำสีมาไม่มีขันไขขยับมาแน่นอนนะครับสติกเกอร์บอกลมยางนะครับยังอยู่แบบเดิมๆนะครับนี่ครับ น็อตนะครับยังอยู่เดิมๆเดิมทุกจุดเลยนะครับ นะ นี่ฮะ ตกแต่งมา เดิมๆเลยนะครับนี่น็อตต่างๆนะครับ รอยซอกตรงมุมต่างๆไม่มีขันไขขยับนะครับ คันนี้นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เอ่อ ไปแบบครอบครัวนะครับเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับนี่ สปอร์ตเมดาร์กแบบนี้นะครับอยู่เดิมๆ นะครับ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับไม่มีชนข้างแถข้างมาแน่นอนนะครับ ไม่ใช้งานก็น้อยนะครับแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะนี่ แบบนี้นะครับ แสงเข้านิดหน่อยนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูตัวด้านหลังนะครับนี่ ไฟท้ายเขาเนี่ยมาเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับ นะลากยาวทรงสปอร์ตมาเลยนะครับนี่ด้านท้ายเดี๋ยวผมให้ดูรวมๆนะครับ สวยจริงๆนะครับสไตล์ HR-V นะครับคันนี้นะ โฉมก่อนตัวใหม่นะครับโฉมก่อนเอ่อตัว ตัวเอ่อ อี วี นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กระจกเดิม Honda นะครับ ไล่ฝ้ามีชัดๆแบบนี้เลยแล้วก็ไฟเบรกตัวที่สามเนี่ยมีตรงนี้มาให้นะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin เรียบร้อยแล้วนะครับ โลโก้ อาร์ เอส สัญลักษณ์ของตัวท็อปนะครับยังอยู่เดิมๆ iVTEC นะครับยังอยู่เดิมๆนะครับ คันนี้มีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับโลโก้ HR-V แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับซ้ายขวา นะฮะตัวสเกิร์ตเนี่ยเป็นสีดำเช่นกันนะครับ ตัดสลับกับสีขาวแบบนี้นะครับให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายด้านซ้ายนะครับนี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับคันนี้สภาพแรกรับนะครับยังไม่ปรับสภาพใดๆเลยนะแค่ล้างเช็ดมาเฉยๆนะครับ ยังใหม่ขนาดนี้เลยนะ นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับสามารถจองเข้ามาได้ก่อนนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้นะครับนะ ผมรีวิวอยู่นะครับเสียงลมอาจจะดังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปตัดเสียงรบกวนให้นะครับต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ อ่า เปิดด้านหลังให้ดูแบบนี้อ่ะ นี่ครับ นะด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังของตัว HR-V นะครับใส่ของได้เยอะเลยดูดิครับ ทุกอย่างนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะ ตัวเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้นะครับพับใส่ของได้อีกนะสมมุติว่ามีคนนั่งแค่สองคนนะครับพับใส่ของได้อีกกว้างๆเลยนะครับนี่มีไฟมาให้นะครับไว้หาของต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ เครื่องมืออะไหล่ต่างๆเครื่องมือแม่แรงมีมาให้ครบนะครับ พร้อมล้ออะไหล่มาให้แบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับโครงสร้างด้านหลังนะครับไม่มีชนมาแน่นอนนะครับยางทางมะพร้าวอยู่นะครับซีลทางมะพร้าวอยู่นะครับ นะเดิมๆนะครับนี่สปอร์ตไม่ล้างอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับ ดูโครงสร้างรถมือสองนะครับต้องดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวดูโครงสร้างตรงน็อตตรงประตูนะครับนี่ ไม่มีขันไขขยับใดๆเลยนะครับ นี่ฮะ ไฟท้ายไฟเดิมแท้นะครับไทโคอิโตะนะครับฝั่งนี้อาจจะไม่เห็นมาดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ไทโคอิโตะนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะ อ่า โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ รอยสปอตเมดักชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาดูรถด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าผมรีวิวละเอียดเลยนะครับ บางคนบอกผมรีวิวนานนะแต่ว่า ผมเนี่ยอยากให้ คุณผู้ชมเนี่ยลูกค้าเนี่ยได้ เห็นละเอียดที่สุดนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยซื้อรถน่ะ ราคาหลายแสนนะครับต้องดูดีๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆละเอียดแบบนี้เลยนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับนี่ น็อตนะครับไม่มีขันไขขยับใดๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่มีมาให้ครบเลยนะครับ แผ่นเพลทนะครับนี่เลขตัวรถตัวถังนะครับตรงเล่มแน่นอนนะครับของเราไม่มีดัดแปลงมานะครับตรงเล่มแน่นอนเรามีเล่มจัดโอนจัดซื้อได้เลยนะครับเล่มอยู่ที่เรานะครับ นะเพชรยนต์นะครับขายรถมายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ อยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะครับที่มินบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะครับเข้ามาได้เลยนะมาลองขับกันได้นะครับนะติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ มาโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับ นี่ฮะ เดิมๆนะครับไม่มีรอยบิ่นใดๆเลยนะครับ นะสภาพเนี่ยโอ้โหใหม่สุดๆเลยนะใช้งานแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองเดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นะไมล์เนี่ยไม่มีกับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับ รอยตัวน็อตต่างๆนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้อ่ะสภาพประตู เป็นยังไง เดิมๆแบบนี้เลยนะครับตัวท็อปเนี่ย สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ทักผมมาได้เลยจองมาก่อนได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ นะสำหรับคนที่จะจัดไฟแนนซ์นะจัดได้เลยนะครับผ่อนนานสูงสุดเนี่ยเจ็ดปีเลยนะครับแปดสิบสี่งวดนะครับสำหรับท่านใดที่เครดิตดีนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะครับ นะแล้วก็ของแถมเนี่ยมีให้นะครับผมแถมประกันฉุกเฉินมาให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ มาเดี๋ยวอันนี้ผมดับรถให้ดูก่อนปึ๊บ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ขั้นตอนการสตาร์ทรถเลยนะครับนี่เห็นไหม มีไฟนะครับมีไฟสีฟ้าๆมาตกแต่งมาให้ตรงด้านล่างแบบนี้นะครับเวลาเรานั่งอยู่ในรถเนี่ยให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับมาพร้อมปุ่ม push start ตรงนี้นะครับสีเงินเงินแบบนี้เนี่ยโอ้โหสวยจริงๆนะครับลองสตาร์ทปุ๊บ นี่ฮะ ตัวจอไมล์เนี่ยตัวเรือนไมล์เขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ นะ นี่ฮะเห็นไหมครับ สวยจริงๆครับนี่มาพร้อมพวงมาลัย multifunction แบบนี้ หุ้มหนังมาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะครับนี่ เบาะเป็นเบาะเป็นเบาะหนังด้วยนะครับปรับแบบไฟฟ้าเลยนะครับนะฝั่งคนขับนะครับ นี่ฮะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับตรงด้านซ้ายเนี่ย ปรับลดเสียง volume ได้เลยนะคลื่นวิทยุต่างๆได้เลยนะครับแล้วตัวด้านขวาเป็น cruise control นะครับสามารถล็อกความเร็วในการขับขี่ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวท็อปนะครับจะมี paddle shift ด้านหลังมาตรงนี้มาให้นะครับนี่แบบนี้นะครับเวลาเเราอยาก ขึ้นเกียร์ลดเกียร์เพิ่มเกียร์เราสามารถเพิ่มได้เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับแบบนี้นะฮะ นี่ครับเห็นเลขไมล์ไหมครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับนะใช้งานน้อยจริงๆนะรถปีสิบเก้านะครับกับไมล์แค่นี้เนี่ย ถือว่าใช้งานน้อยนะครับต้องบอกเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ด้วยนะครับแค่ หกแสน สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะ ระบบเครื่องเสียงนะครับได้มาเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้ครับ นี่ ฟังวิทยุได้นะครับต่อ ยู เอส บี ได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับต่อบลูทูธได้นะครับ เอช ดี เอ็ม แอล ต่างๆต่อได้หมดนะครับ แล้วจอเขาเนี่ยเป็นสีดำ piano black นะครับสวยงามจริงๆนะมีปุ่มกดตรงนี้มาให้นะครับแอร์ครับเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับโอ้โหหน้าปัดดิจิตอลนะครับสวยจริงๆนะมีเอ่อตัวไฟเรืองแสงนะครับสีแดงกับสีฟ้าแบบนี้นะฮะ นี่ เพิ่มเพิ่มความแรงของของพัดลมแอร์นะครับก็ตรงนี้ฝั่งนี้นะครับอันนี้เพิ่มลดอุณหภูมิแอร์ได้เลยนะครับตัวโหมดต่างๆก็ปรับตรงนี้นะครับ โอเค นี่โอ้โหปุ่ม push start เวลาสตาร์ทนะสวยงามมากๆเลยนะครับสีแดงนะครับ มาที่ตัวเกียร์นะครับเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ถุงแบบออโต้แบบนี้คอนโซลใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ นะทรงสปอร์ตนะครับให้ความหรูหราสุดๆเลยนะครับสีดำ piano black นะฮะ แล้วก็มี parking brake มาให้ตรงนี้นะครับ เบรกมือเป็นแบบปุ่มกดนะครับ แล้วก็ปุ่มเบรกโฮโฮเบรกนะครับ ตัวด้านล่างครับนี่มีที่ใส่ของมาให้อีกนะ เสียบรูเสียบสายต่างๆนะครับ มีมาให้ตรงนี้นะข้างล่างนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับนี่แล้วก็ power outlet อยู่ตรงด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เก็บของได้อีกนะครับนี่ตรงนี้เก็บของได้อีกนะ ฝั่งประตูนะครับ นี่เปิดปิดกระจกแบบไฟฟ้าเลยทั้งสี่บาน แล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับและคนนั่งด้านหน้านะครับ นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ เปิดปิดกระจกข้างนะครับ อยู่ตรงนี้นะล็อกประตูต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ได้กล้องหน้ากล้องหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงแบบออโต้นะครับ ได้เลยนะ นี่ฮะระบบไฟต่างๆนะครับ นี่สามารถเปิดซันรูฟได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมซันรูฟเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ เปิดได้เลยนะครับซันรูฟเป็นแบบเปิดแบบไฟฟ้านะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะฮะ โอ้โห ล้ำจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบไปเที่ยวนะภูเขาอะไรพวกนี้นะครับ เปิดซันรูฟเอาหัวโผล่ออกไปได้เลยนะครับ รับลมนะครับ <laughs> นี่นะครับ กระจกมีไฟมาให้ด้วยนะครับ โอ้โห ฟังก์ชันเขาล้นจริงๆนะ ในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวไฟอ่านหนังสือต่างๆก็มีมาให้แบบนี้เลยนะฮะ อ่า ล้ำจริงนะครับ นี่ ซันรูฟปิดแล้วใช่ไหม อ่าอันนี้เปิดนะครับ นี่มีปิดม่านด้วย นี่ ปิดม่านนะครับ เผื่อ แดดร้อนนะครับ มีปิดม่านบังแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า ตัวท็อปนะครับ มีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ เห็นไหมฮะ อันนี้ยังไม่สปานะครับ เดี๋ยวพวกเบาะเนี่ยอาจจะไปสปามาให้ใหม่นะครับ นะหายห่วงนะ คอนโซลตัวรถก็สวยงามนะครับ เรียบหรูนะครับ ไปที่ตัวด้านหลังนะครับ อ่า ผมลืมแจ้งไปนี่ เบรกกับคันเร่งนะครับ เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่เป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับ ขับขี่แบบสปอร์ตเลยนะครับ ไปที่ตัวด้านหลังนะครับ โอ้โห ด้านหลังกว้างจริงนะฮะ นี่ ด้านหลังกว้างจริงนะครับ เบาะหนังเนี่ยเดิมๆตึงๆเลยนะครับ นี่เบาะเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้ปรับขึ้นลงได้นะครับ ตรงศีรษะนะครับ สามารถพับได้นะครับ แบบนี้นะ ใส่ของได้นะครับ ตรงนี้มีรูให้ใส่แก้วน้ำ ช่องให้ใส่แก้วน้ำหนึ่งอันนะครับ ตัวข้างประตูมีลำโพงต่างๆนะครับ เซอร์ราวรอบคันแบบนี้นะฮะ นี่คอนโซลตรงกลางนะครับมีที่เก็บแก้วสองใบตรงนี้แล้วก็ที่เก็บของตรงนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้มาดูทัศนียภาพ ภายในรถกันบ้างนี่ นี่ผมนั่งเบาะหลังนะครับนี่ผมสูงหนึ่งร้อยสิบแปดนะเหลือๆเลยเอ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหลือๆเลยนะครับนี่ ปึ๊บดูมันไปแบบนี้โอ้โหสวยงามนะครับ นะมีซันรูฟเนี่ยก็ดีไปอีกแบบนะครับเพราะว่ามันช่วยเรื่องอความกว้างภายในของตัวรถนะครับ นี่เห็นไหมพอเปิดประตูปุ๊บ ไฟติดเลยนะฮะ ทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเครื่องยนต์นะครับ หลายๆคนตามหานะครับ HR-V ตัวท็อป นะครับ เข้ามาที่เพชรยนต์เรียบร้อยแล้วนะฮะ มา นี่ครับ ภายในห้องเครื่องนะครับก็สะอาดสะอ้านดีเลยนะครับของเหลวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายให้ครบเลยนะครับหายห่วงเลยนะ นี่ ดูครับ สปามานิดหน่อยนะครับแช่เช็ดนะครับเช็ดทำความสะอาดแค่นั้นนะครับนี่ไม่มีรอยคราบน้ำมันติดเกาะใดๆนะรอยมาร์คต่างๆเดิมๆเลยจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เดิมแท้จริงๆนะครับนะเราคัดแต่คัดเกรด A เข้ามาเลยนะจากเพชรยนต์นะครับ นี่ครับ คานหน้าต่างๆยังเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับสภาพนี้นะครับนี่รอยเบ้าโช้คนะครับสปอร์ตเมนาร์ยังอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับฝากระโปรงนี่ ชัดๆแบบนี้ไม่มีขันไขขยับนะครับตัวฉนวนกันความร้อนนะครับมีมาให้ครบเลยนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับรูระบายอากาศต่างๆยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ น็อตตรงนี้ก็ไม่มีขันไขขยับใดๆเลยนะโอ้โหเป็นไงฮะ สภาพเกรด A จริงๆนะครับคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคันนี้เนี่ยต้องรีบหน่อยนะครับเดี๋ยวมีคนอื่นจองไปก่อนนะครับ ทักผมมาได้เลยนะครับติดต่อปรึกษาผมมาได้นะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะครับสอบถามผมเข้ามาก่อนนะครับ นะ คันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ นะก็ราคาก็โอเคนะครับสำหรับมือสองนะครับราคามือหนึ่งเนี่ยแพงกว่านี้เท่าตัวเลยนะครับท่านท่านใดที่จะไปหามือหนึ่งนะครับก็ต้องเอ่อ เสียเงินดาวอีกนะครับเสียค่านู่นค่านี่ต่างๆอีกนะครับ มาออกมือสองนะครับได้ฟรีดาวไปเลยนะครับนะคันนี้ผ่อนแค่เดือนละหมื่นฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ Honda หนึ่ง จุดอ่า Honda HR-V หนึ่งจุดแปด ตัว อาร์ เอส นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับสีขาว ฝากไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับให้ช่องท็อปรถมือสองด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ